ด้วยจิตวิญญาณของนักล่าและทำลายพายุทอร์นาโด พวกเขาจึงร่วมมือกันทำภารกิจเสี่ยงตาย เพื่อช่วยเหลือผู้คน ความท้าทายที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตจึงได้เริ่มต้นขึ้น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง Twister ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่โอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกา เคทพร้อมกับเจฟแฟนหนุ่มและเพื่อนอีกสามคน หนุ่มสาวมหาลัยกำลังพากันมาสำรวจพายุทอร์นาโด เพื่อทำการทดลองใช้สารซูเปอร์โพลิเมอร์ลดความชื้นในทอร์นาโดเพื่อให้มันสลายตัว พวกเขาให้ความสนใจและกำลังศึกษาเรื่องนี้กันมาระยะหนึ่งแล้ว โดยเฉพาะเคทดูเหมือนเธอจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่าคนอื่น ซึ่งเธอก็ทุ่มเทและคาดหวังกับการทดลอง เพื่อต้องการหาเงินทุนสักก้อนเพื่อทำการวิจัยต่อไป แล้ววันนี้พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นสุดๆ เมื่อเห็นว่ามีพายุทอร์นาโดกำลังก่อตัวขึ้น จึงไม่รอช้ารีบพากันลงมือตามแผนที่วางไว้ทันที โดยเจฟขับรถพ่วงถังสารไปกับเคทและเพื่อนอีกสองคนที่จุดพายุก่อตัว ส่วนฮาวิอยู่ประจำการที่รถอีกคันเพื่อคอยให้ข้อมูล ในขณะนั้นเริ่มมีฝนตกลงมาแล้ว เมื่อทั้งสี่ไปถึงที่หมาย บรรยากาศรอบๆตัวเริ่มเปลี่ยนไป การมองเห็นเริ่มแย่ลง นั่นเพราะพายุที่พัดรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ มันพัดเอาสิ่งรอบตัวปลิวหายไป พวกเขารีบแกะฝาถัง แล้วปลดทิ้งพวกนั้นไว้ และขับรถออกมาให้ห่างจากจุดนั้นทันที แค่อึดใจ แรงพายุก็หอบเอาสารในถังปลิวขึ้นไปด้วย ฮาวิรีบบอกให้ทุกคนรู้ว่าสารถูกดูดขึ้นไปหมดแล้ว พวกเขาคิดว่าทุกอย่างน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี อีกไม่นาน ทอร์นาโดนี้คงจะอ่อนตัวลงและสลายไป แต่กลับผิดคาด เพราะมันยิ่งทวีความรุนแรงสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งน่าจะรุนแรงถึงระดับ เอฟ ห้า นั่นคือระดับสูงสุด และสารนั้นก็ไม่มีผลอะไรกับมันด้วยซ้ำ นั่นเท่ากับว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายเป็นอย่างมาก ทั้งสี่จึงพยายามขับรถหนีออกมา แต่รัศมีการทำลายล้างที่ขยายเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้รถเกิดเสียหลัก พวกเขาจึงต้องลงจากรถวิ่งหนีเอาตัวรอด หาที่หลบซ่อนและยึดเกาะ พายุพัดไล่หลังพวกเขามาติดๆ หอบเอารถและเพื่อนสองคนปลิวหายไปทันที เคสถูกของปลิวมากระแทกจนได้รับบาดเจ็บที่ขา เจฟจึงรีบดึงตัวเธอขึ้นไปหลบอยู่ใต้หลืบเสาตอม่อสะพาน ทั้งสองเกาะเหล็กเอาไว้แน่น แต่สุดท้ายเจฟก็ต้านแรงลมไม่ไหว หลุดปลิวหายไปอีกคน เคสรู้สึกหวาดกลัวและเสียขวัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก ผ่านไปสักพักทุกอย่างจึงสงบลง เคสเดินออกมาก็เห็นเพียงเศษซากร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นเท่านั้น เธอรู้สึกเสียใจมาก และยากที่จะทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ จึงตัดสินใจออกจากบ้านมาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กทันที เพื่อต้องการลืมเรื่องเลวร้ายในอดีตเหล่านี้ จนเวลาผ่านมาถึง ห้า ปี หลังเรียนจบ เคทได้มาทำงานที่กรมอุตุวิทยาหน่วยแจ้งเตือนพายุในนิวยอร์ก แต่แล้ววันหนึ่ง ฮาวิเพื่อนที่รอดชีวิตอีกคนก็มาหาเธอ เธอได้รู้ว่าหลังเรียนจบ ฮาวิได้เข้าทำงานในกองทัพ และกองทัพก็สามารถคิดค้นเรดาร์เคลื่อนที่ที่มีขนาดเล็ก ซึ่งฮาวิมีเครื่องต้นแบบอยู่ในมือ หากนำเรดาร์นี้มาสแกนเห็นตำแหน่งของพายุทอร์นาโด ก็จะสามารถให้ข้อมูลช่วยเหลือผู้คนได้ และตอนนี้ฮาวิก็มีทีมงานทำเรื่องนี้โดยตรง ซึ่งใช้ชื่อทีมว่าสตอมพา เขาจึงมาชวนให้เคทร่วมมือไล่ล่าพายุทอร์นาโดด้วยกันอีกครั้ง แต่เคทก็ปฏิเสธไป เพราะเธอนั้นวางมือกับเรื่องนี้มานานแล้วนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง เคทก็ได้รับข้อความจากฮาวิบอกถึงพายุทอร์นาโดที่จะเกิดขึ้นที่โอคลาโฮมา เคทที่มีใจรักและศึกษาเรื่องนี้มาโดยตลอด ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์และทำให้ทุกอย่างสะดุดไปเสียก่อน จึงตัดสินใจเข้าร่วมทีมกับฮาวิเพื่อช่วยเหลือผู้คน ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ร่วมทีมด้วยเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้น ฮาวิรีบมารับเคทไปเตรียมลงพื้นที่กับทีมทันที แต่พวกเขาก็ได้เจอกับไทเลอร์ ยูทูบเบอร์หนุ่มที่กำลังทำคอนเทนต์ออกตามล่าพายุทอร์นาโดด้วยเช่นกัน เขามาพร้อมเพื่อนร่วมอุดมการณ์และนักข่าว ซึ่งเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของสตอมพาอยู่ไม่น้อย ด้วยท่าทางที่ดูยียวนกวนประสาทของไทเลอร์ทำให้เคทรู้สึกไม่ชอบหน้าตั้งแต่แรกเห็น ต่อมาฮาวิถามความเห็นจากเคทว่าควรออกล่าพายุทางทิศไหนดี ระหว่างที่เคทกำลังคิดและดูทิศทางลมอยู่นั้น ไทเลอร์ก็เข้ามาทักทาย และถามเคทว่าควรตามล่าพายุทิศไหน เคทจึงโกหกว่าให้ไปทิศตะวันออก จากนั้นเคทก็มาบอกฮาวิและทีมให้รีบมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกทันที ไทเลอร์ที่รู้ทันก็ไม่รอช้าพาทีมตัวเองขับรถไล่ตามหลังไปไม่ห่าง ฮาวิขับรถพาเคทไปหาจุดที่พายุกำลังก่อตัว และทีมงานได้จับแยกไปอีกสองฝั่ง เพื่อนำเรดาร์ไปวางไว้ในระยะไม่เกิน สามร้อย เมตร ถ้าวางครบ สาม จุด ก็จะสามารถสแกนข้อมูลครบถ้วนได้ ตอนนี้ทีมงานวางเรดาร์ได้ สอง จุดแล้ว ฮาวิจึงรีบขับมาจอดเพื่อจะวางจุดสุดท้าย แต่เคทกลับรู้สึกกลัวกับเรื่องในอดีตที่ต้องเผชิญหน้ากับพายุอีกครั้ง จนทำให้การวางเรดาร์ล้มเหลวไม่สำเร็จ ทางฝั่งทีมไทเลอร์ก็ได้ขับรถฝ่าเข้าไปหาพายุ จากนั้นก็ยิงพลุขึ้นไป ไม่นานนักพายุที่กำลังก่อตัวก็สลายไปทันที ทั้งทีมต่างพากันชื่นชมกับผลงานที่เกิดขึ้น เคทได้ขอโทษฮาวิที่ทำไม่สำเร็จ และพร้อมจะออกล่าพายุลูกใหม่ด้วยกันอีกครั้ง คืนนั้นเคทได้เข้าพักโรงแรมที่เดียวกับไทเลอร์ เมื่อเจอต่างก็พูดแขวะกันอีก และเคทก็ได้รู้ว่าไทเลอร์นั้นเรียนจบด้านอุตุนิยมวิทยามา ซึ่งเธอก็รู้สึกประหลาดใจไม่ใช่น้อย เช้าวันต่อมา ทั้งสองทีมก็รีบออกเดินทางหาพายุลูกใหม่ทันที ต่างพากันขับรถแซงกันไปมา เพื่อมุ่งหวังจะให้ไปถึงจุดหมายก่อน และเห็นว่ากำลังมีพายุก่อตัวอยู่สองก้อน และแยกออกจากกัน เวลานั้นกระแสลมไปทางขวา ทั้งสองทีมจึงขับมุ่งหน้าไปทางนั้น แต่แล้วจู่ๆ เคทก็เห็นว่าลมเกิดเปลี่ยนทิศจึงรีบบอกให้ฮาวิขับรถไปทางซ้ายทันที ซึ่งทีมไทเลอร์ไม่ทันสังเกตเห็นทิศทางลมที่เปลี่ยน จึงยังมุ่งหน้าไปทางขวาต่อและคิดว่าทีมเคทน่าจะไปผิดทาง เมื่อไทเลอร์ขับมาใกล้พายุลูกนั้น เขารีบจอดรถ กดปุ่มเจาะสว่านยึดรถไว้ แล้วเตรียมจะกดปุ่มปล่อยพลุ แต่แล้วพายุลูกนั้นกลับอ่อนกำลังลง และสลายไปจนหมด จึงรู้ว่าทีมเขาเลือกมาผิดทางซะเอง ทางฝั่งเคทและทีม เมื่อถึงจุดหมายก็รีบแยกย้ายกันไปวางเรดาร์สามจุด เพื่อสแกนข้อมูลตำแหน่งทิศทางลมไปให้ทางศูนย์ แต่แล้วไม่นาน พายุก็พัดเอาเครื่องเรดาร์ฝั่งของเคทปลิวหายไป ฮาวิรีบขับรถหนีออกมาและทั้งสองก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดและก็เห็นว่าพายุนั้นกำลังเคลื่อนตัวไปในเมือง เคทจึงขอให้ฮาวิไปช่วยคนในเมืองทันที เมื่อไปถึงก็เจอว่าผู้คนต่างพากันเดือดร้อนเพราะบ้านเรือนที่ถูกพัดพังเสียหาย มีเจ้าหน้าที่กำลังให้ความช่วยเหลือรวมถึงทีมของไทเลอร์ก็กำลังให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน ฮาวิบอกให้เคทกลับไปที่พักก่อน ส่วนตัวเขาจะออกไปตามหาเครื่องเรดาร์ที่ปลิวหายไป แต่เคทกลับสังเกตเห็นว่าฮาวิกำลังคุยธุระบางอย่างกับมาเชล นายทุนที่คอย support ให้ทีมสตอมพาอยู่ และไทเลอร์ก็ได้เข้ามาเตือนเคทว่าการทำงานของสตอมพาที่ดูเหมือนจะให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน เป็นข้ออ้างที่มาเชลใช้บังหน้าเพื่อหาประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยช่วยซื้อที่ของชาวบ้านแบบกดราคา ซึ่งไทเลอร์มองว่ามาทำร้ายชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนเสียมากกว่า คืนนั้นเคทจึงลองค้นหาข้อมูลของมาเชลดู ก็พบว่าเขาเป็นพวกนักซื้ออสังหาเพื่อค้ากำไรตัวยง จึงคิดว่าที่ไทเลอร์พูดน่าจะเป็นเรื่องจริง และในวันนี้เธอก็ได้เห็นกับตาว่าทีมของไทเลอร์เองนั้นกำลังให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน แบ่งปันอาหารจากเงินที่ได้มาจากการขายเสื้อยืดของตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาเธอก็มองเขาผิดมาโดยตลอด ไม่นานนักไทเลอร์ก็มาเคาะห้องเธอ เขาเอาอาหารมาให้ และชวนเธอออกไปคลายเครียดข้างนอก ซึ่งเธอก็ยอมออกไปด้วย เขาพาเธอมาที่สนามแข่งขี่วัว หรือที่เรียกว่าโรดิโอ ทั้งสองจึงพูดคุยกันรู้จักกันมากขึ้น แต่แล้วจู่ๆบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป มีลมพัดมาและเริ่มแรงขึ้น ต่อมาสัญญาณโทรศัพท์ก็หาย เจ้าหน้าที่สนามประกาศแจ้งเตือนว่าพายุทอร์นาโดกำลังพุ่งตรงมาที่นี่ ทุกคนจึงพากันแตกตื่นวิ่งหนี ขณะนั้นพายุก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นอย่างรวดเร็ว พัดเอาผู้คนและสิ่งปลูกสร้างต่างๆพังเสียหายไปมากมาย เคทและไทเลอร์ได้มาหลบอยู่ตรงจุดพื้นที่ต่ำกว่าระดับพื้นทั่วไป ลักษณะคล้ายสระน้ำเก่า และได้ช่วยสองแม่ลูกไว้และรอดชีวิตมาได้ เมื่อพายุสงบลงก็เหลือทิ้งไว้เพียงความเสียหายเหมือนเดิม ต่อมาเมื่อเจอกับฮาวิเคทจึงถามถึงข้อมูลขอบเขตพายุ และความเสียหายของชาวบ้านที่ฮาวิให้กับมาเชล แต่มาเชลกลับเอามาใช้หากินบนความเดือดร้อนของชาวบ้าน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก ทั้งสองจึงถกเถียงกัน และเคทก็รู้สึกผิดหวังในตัวฮาวิจึงขับรถออกไปอย่างหัวเสียทันที เคทตัดสินใจขับรถกลับมาที่บ้านแม่ ซึ่งเธอไม่เคยกลับมาเลยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุสะเทือนใจครั้งนั้น แม่รู้สึกประหลาดใจและดีใจมากที่เธอกลับมา และยังคงเก็บทุกอย่างไว้ให้เธอเหมือนเดิม เคทหวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตอีกครั้ง ความสนุกสนานกับการทดลองในงานที่เธอรักยังคงวนเวียนเข้ามาในหัวเธอ เช้าวันต่อมา ไทเลอร์ก็ตามมาหาเธอที่บ้าน เขาได้รับการต้อนรับอย่างดีจากแม่เธอ และเหมือนจะคุยกันถูกคอเสียด้วยซ้ำ ไทเลอร์รู้ว่าเคทมีปมในอดีตกับความทรงจำที่รู้สึกผิดที่ต้องเสียทั้งคนรักและเพื่อนไปเมื่อห้าปีก่อน และหมดไฟที่จะทำเรื่องที่ตัวเองรัก นั่นคือการตามล่าและทำลายล้างพายุทอร์นาโด เพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อ เขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ และพูดให้กำลังใจ ให้เธอพยายามสู้ต่อและจุดไฟในตัวเธอให้ทำตามความฝันอีกครั้งในที่สุดเช้าวันต่อมาเคทก็ตัดสินใจที่จะร่วมมือกับไทเลอร์สานต่อความฝันของตัวเองทั้งสองจึงได้ออกไปตามล่าพายุเพื่อทดลองใช้สารโพลิเมอร์ของเธอและเมื่อได้เจอกับพายุที่กำลังก่อตัวไทเลอร์จึงรีบขับรถพุ่งเข้าไปกดสว่านยึดตัวรถไว้และปล่อยสารในถังให้ปลิวตามแรงลมขึ้นไปไม่นานนะพายุก็ได้อ่อนกำลังลงแต่ไม่สลายหมดไปเหมือนอย่างที่คิดทั้งสองจึงต้องมาคิดหาวิธีแก้ไขเพื่อที่จะสลายพายุให้ได้เวลาต่อมาฮาวิได้มาหาเคทที่บ้านและขอโทษเธอเขารู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็ยืนยันว่าตัวเขาเองก็มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้คนจริงๆและยอมมอบข้อมูลจากเครื่องเรดาร์ให้กับเคทเคทจึงชวนให้ฮาวิมาร่วมมือกันทำเรื่องนี้ให้สำเร็จแต่ฮาวิยังไม่รับปากเธอแล้วฮาวิก็กลับไปเคทกับไทเลอร์จึงมาดูข้อมูลจากเรดาร์และทั้งสองก็พบทางออกว่าสารโพลิเมอร์ของเคทที่ยิงขึ้นไปนั้นมันยังไม่ดูดความชื้นในอากาศแต่มันจะดูดความชื้นในหยดน้ำฝนดังนั้นพวกเขาต้องทำให้เกิดฝนซึ่งก็ต้องทำฝนเทียมขึ้นก่อนนั่นก็เท่ากับว่าต้องยิงสารฝนเทียมขึ้นไปและยิงสารโซเดียมโพลีอะคริเลตซึ่งเป็นสารที่ดึงน้ำออกมาจากตัวพายุอีกทางแล้วยิงสารโพลิเมอร์ขึ้นตามไปเพื่อดูดความชื้นจากหยดน้ำอีกทีก็จะสามารถสลายทอร์นาโดได้พูดง่ายๆก็คือทำให้พายุทั้งลูกมีหยดน้ำหรือเม็ดฝนให้ได้มากที่สุดก่อนการใช้สารโพลิเมอร์ของเคสจึงจะสลายทอร์นาโดได้เมื่อคิดได้อย่างนั้นทั้งสองจึงรีบเดินทางไปเตรียมอุปกรณ์กับทีมงานตามแผนที่วางไว้เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมทุกคนก็ออกเดินทางไปตามล่าพายุที่กำลังก่อตัวกันทันทีระหว่างทางก็เจอกับทีมของฮาวิที่มาทำงานนี้เหมือนกันขณะนั้นพายุก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เกิดไฟลุกท่วมแรงพายุหอบเอาไฟขึ้นไปจนกลายเป็นพายุทะเลเพลิงที่น่ากลัวจนทุกคนต้องถอยหนีออกมาเพราะไม่สามารถเข้าใกล้ได้จากนั้นมันก็ได้เคลื่อนตัวเข้าไปในเมืองทีมของไทเลอร์กับเคสจึงรีบมุ่งหน้าไปช่วยผู้คนในเมืองทันทีมาถึงตอนนี้ฮาวีเองก็ยอมหักหลังเพื่อนในทีมเพื่อไปช่วยผู้คนในเมืองเช่นกันตัดมาในเมืองตอนนี้ผู้คนพากันแตกตื่นวิ่งหนีเอาตัวรอดเพราะกำลังโดนพายุถล่มอย่างหนักบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างถูกพังเสียหายราบคาบในขณะที่กำลังชุลมุนวุ่นวายไทเลอร์ก็พลาดถูกไม้ล้มทับขาเคทได้พยายามเข้าช่วยเหลือดึงตัวออกมาแต่ก็ไม่เป็นผลแต่แล้วฮาวิก็เข้ามาช่วยอีกแรงไทเลอร์จึงหลุดออกมาได้จากนั้นทั้งสามก็รีบวิ่งเข้าไปในโรงหนังและช่วยกันหาห้องใต้ดินเพื่อให้ชาวบ้านหลบซ่อนแต่ก็ไม่มีห้องใต้ดินเหมือนอย่างที่คาดหวังผู้คนจำนวนมากติดอยู่ในโรงหนังนั้นและพายุยังคงพัดถล่มอย่างหนักดูเหมือนทางรอดของทุกคนจะเหลือน้อยเต็มทีสุดท้ายเคทจึงตัดสินใจขับรถที่บรรทุกสารออกไปที่พายุทอร์นาโดขนาดยักษ์นั้นทันทีเธอหยุดรถกดเจาะสว่านยึดรถไว้กดปล่อยสารทำฝนเทียมและสารดึงน้ำออกจากพายุขึ้นไปก่อนชั่วอึดใจฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเธอไม่รอช้ารีบกดปล่อยสารโพลิเมอร์จำนวนมากมายในถังขึ้นไปเพื่อดูดความชื้นในหยดน้ำต่อทันที แรงพายุที่มากมายมหาศาล พัดเอารถเธอหมุนคว่ำไปหลายตลบ ผู้คนต่างพากันยึดเกาะเหล็กขาเก้าอี้ในโรงหนังเอาไว้แน่น บางคนทนต้านแรงพายุไม่ไหวก็ปลิวหายไป แต่แล้วไม่นานนักทอร์นาโดก็ได้อ่อนกำลังลง แล้วก็สลายไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างสงบลง ไทเลอร์กับฮาวิจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเคททันที และโชคดีที่เธอยังปลอดภัย ทุกคนต่างพากันดีใจที่การทำลายทอร์นาโดประสบความสำเร็จ ในที่สุดเคทก็ทำได้แล้ว เธอจึงได้รับความชื่นชมจากทุกคนเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมา ฮาวิได้มาส่งเคทที่สนามบินเพื่อเดินทางกลับนิวยอร์ก ซึ่งเคทพร้อมจะนำข้อมูลการทำลายทอร์นาโดนี้เข้าเสนอให้คณะกรรมการบอร์ดของกรมอุตุ เพื่อจะขอทุนวิจัยต่อไป ในตอนนี้ฮาวิก็เลิกทำงานกับมาแชลไปแล้ว เคทจึงชวนให้เขามาทำการวิจัยด้วยกัน โดยจะใช้พื้นที่โรงนาของเธอเป็นสถานที่วิจัย ซึ่งฮาวิก็เห็นด้วย ในขณะนั้นไทเลอร์ก็ได้มาส่งเคทด้วยเช่นกัน เขาถามเธอว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ เธอตอบว่าคงจะอีกนานมากทีเดียว ซึ่งไทเลอร์ก็ไม่รู้ว่าเธอพูดเล่นหรือพูดจริง เธอจึงบอกเขาว่าถ้าเขารู้สึกอย่างไรก็ให้เขาตามความรู้สึกนั้นไป จากนั้นเธอก็บอกลาฮาวิแล้วเดินจากไป ฮาวิจึงถามไทเลอร์ว่าจะปล่อยเธอไปจริงๆหรอ ไทเลอร์ไม่รอช้ารีบวิ่งตามเคทไปในทันที แล้วหนังก็จบลงนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหนังภัยธรรมชาติที่สนุกและน่ากลัวมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งแอดก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพายุทอร์นาโดมาให้เพื่อนๆค่ะ ว่าพายุทอร์นาโดนั้นเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดยเฉียบพลัน เกิดจากลมร้อนและลมเย็นโคจรมาเจอกัน และเมื่อเกิดลมหมุนไม่คงที่ทำให้ปลายข้างหนึ่งลงมาสัมผัสที่พื้น จึงก่อให้เกิดพายุทอร์นาโดนะคะ โดยบริเวณใกล้จุดศูนย์กลางของทอร์นาโด จะมีกระแสลมที่หมุนเร็วมาก จนทำให้เกิดอากาศเป็นเกลียวตั้งสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยความเร็วลมสามารถสูงได้ถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ และพายุทอร์นาโดนั้น ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในสหรัฐอเมริกา เฉลี่ยสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย ครั้งต่อปีเลยทีเดียว เนื่องจากสหรัฐอเมริกา มีภูมิประเทศเอื้อให้เกิดลมร้อน และไอเย็นปะทะกันในบริเวณทุ่งราบได้ง่ายนั่นเอง ซึ่งทอร์นาโดเนี่ยก็จะจำแนกไว้ หก ระดับนะคะ ตั้งแต่ เอฟ ศูนย์ ถึง เอฟ ห้า ตามลำดับกำลังทำลายและความเร็วลม ตามมาตรวัดฟูจิตะค่ะ โดย เอฟ ศูนย์ เป็นทอร์นาโดที่อ่อนกำลังที่สุด ไปจนถึง เอฟ ห้า ซึ่งเป็นทอร์นาโดที่มีกำลังแรงที่สุด โดย เอฟ ห้า จะมีความเร็วลมสูงถึง สี่ร้อยสิบเก้า ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร และเคลื่อนตัวไปได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก่อนจะสลายตัวไปนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีอานุภาพทำลายล้างที่น่ากลัวมากจริงๆค่ะ และยากที่มนุษย์อย่างเราจะรับมือไหวนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนัง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ